พอเศรษฐกิจแย่ทุกคนจะลุมเค้กที่มันมีจำกัดการแข่งขันก็จะรุนแรง ผู้นำขององค์กรก็เหมือนอยู่ในภาวะออกศึกสงคราม แม่ทัพจะไม่ใช่อยู่แต่ในห้องแอร์และสั่งการและต้องออกไปสู้รบภาคสนาม ในช่วงนี้ถือว่าภาวะเศรษฐกิจของประเทศนี้ไม่ดีเลย เรียกว่าอยู่ในสภาวะย่ำแย่เลยทีเดียว แต่ไอ้สภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่าทำให้ทุกคนไปต่อไม่ได้ หรือทำให้ทุกองค์กรไปต่อไม่ได้นะ มันก็มีบางคนและบางองค์กรที่ยังไปต่อได้อยู่แม้ในสภาวะเศรษฐกิจแย่ๆ วันนี้ผมจะมาแบ่งปัน 5 วิธีพาองค์กรไปต่อในสภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่ ขั้นที่1นะครับโอบกอดความจริงของสถานะธุรกิจ สถานะธุรกิจเนี่ยมี2สิ่งที่เกี่ยวข้อง สิ่งแรกก็คือเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกที่กระทบสถานะธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจสังคมการเมืองเทคโนโลยีหรือภาวะการแข่งขัน พวกนี้เนี่ยเป็นปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ แต่เราต้องเรียนรู้และยอมรับมันว่าสภาวะสนามที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันขรุขระประมาณนี้เพื่อทำให้เราไปจัดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่เราจัดการได้ดีขึ้น เรื่องที่2ที่เกี่ยวข้องกับสถานะธุรกิจก็คือเรื่องภายในของเรา เรื่องภายในของเราเนี่ยมันก็มีอีก2เรื่องอีกนะมีอีก2เรื่องนั่นก็คือภายในที่เกี่ยวกับสถานะธุรกิจกับภายในที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา ซึ่งเป็นคนทำงานหรือเป็นผู้บริหารอยู่ สภาวะที่เกี่ยวข้องกับสถานะธุรกิจเนี่ยมันหมายถึงว่าเรื่องยอดขายเรื่องลูกค้าเนี่ยเรื่องผลประกอบการ เรื่องเกี่ยวกับการให้บริการมาตรฐานขององค์กรต่างๆ เราจะต้องประเมินว่าภายใต้สนามขรุขระแบบนี้เนี่ยมีสิ่งไหนที่เราจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง จุดแข็งจุดอ่อนอยู่ตรงไหน จุดที่เป็นโอกาสจุดที่เป็นอุปสรรคมันเกิดอยู่ตรงไหนบ้าง จุดไหนที่เต็มไปด้วยไขมันต้องฟิตร่างกายให้ firm ดูแลระบบจัดการให้มันคมขึ้น ให้มันชัดเจนให้มันคุ้มค่าขึ้น ยกระดับความสามารถของฝ่ายไหนมาประกอบกัน เพื่อให้องค์กรมีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้น เรื่องนี้เราต้องดูแล แต่ว่าการจะดูแลองค์กรได้เนี่ยทุกคนก็มีหน้าที่ดูแลสภาวะภายในของเรา หมายถึงว่าไอ้ตัวเราซึ่งเป็นบุคคลอยู่ในองค์กรเนี่ยจะต้องมีความฮึกเหิมมีความเชื่อว่าเฮ้ยมันไปได้มันแก้ได้ยังเอาชนะได้อยู่ ซึ่งคนที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่เป็นผู้นำสูงสุดนี่แหละ จะต้องเป็นคนนี้มีความเชื่อและปลูกฝังพลังอารมณ์ความเชื่อไปสู่คนที่ทำงาน จากนั้นเมื่อคนแต่ละคนมีความเชื่อประกอบร่างขึ้นมาเราก็จะมีพลังความรู้สึกในการคิดอ่านเพื่อยกระดับปรับปรุงความสามารถในการแข่งขันไปเอาชนะใจผู้บริโภคในตลาดได้ นี่คือวิธีที่1 วิธีที่2นะครับก้าวต่อไปจากสภาวะภายในไอ้ภายนอกเรารู้แล้วเราควบคุมไม่ได้อยู่แล้วนะเศรษฐกิจการเมืองสังคมเทคโนโลยีคู่แข่งขันจะยกระดับไปถึงไหน เราควบคุมไม่ได้ แต่มาจัดการที่สภาวะภายในก็คือการประชุมร่วมกัน คิดอ่านเรื่องการปรับจูนเป้าหมายให้เหมาะสม การวางกลยุทธ์ การวางแผนงาน การวิเคราะห์ การกระตุ้นทีม การสร้างบรรยากาศที่มีพลังในการอยู่ร่วมกัน แต่ละคนก็ต้องมาปรับปรุงพลังงานภายใน และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ พลังอารมณ์ร่วม ความคึกคักของทีมของคนทั้งองค์กรเนี่ยมันต้องห่อหุ้มเป็นพลังของความสดใสมีชีวิตชีวามีความกระตือรือร้น ไม่ใช่ว่าพนักงานทุกคนเข้ามาบริษัทก็อ๋อ เราจะอยู่ได้อีกกี่เดือนวะเราจะอยู่ได้อีกกี่เดือนไม่ได้ มันต้องเป็นอารมณ์แบบเฮ้ยพวกเราต้องมีความหวังไปต่อได้แน่ เรามีผู้นำที่สุดยอด เราช่วยกันคิดช่วยกันทำอย่างนี้เรียกว่าปรับปรุงจากสภาวะภายใน หลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยทุกวันนี้ฉันอยู่ก็พยายามบิ้วอารมณ์แล้วแต่มันบิ้วไม่ขึ้นสักที และมีวิธียังไงที่ทำให้ฉันมีพลังอารมณ์ที่อยากจะลุกคืบต่อเนี่ยก็มาถึงวิธีที่3ละนั่นก็คือการปลุกพลังทีมให้ร่วมแรงร่วมใจฮึดสู้ คนที่ทำหน้าที่สำคัญที่สุดก็คือผู้นำเบอร์หนึ่งขององค์กร อาจจะเป็น CEO หรือเป็น MD คนคนนี้จะต้องมีความหวัง พัฒนาเรื่องการสื่อสารถึงเป้าหมายที่เราจะไปโอกาสที่เราจะไป เราทุกคนมุ่งเป้าไปสู่ชัยชนะทางออกในการแก้ปัญหาหล่อหลอมพลังทีม จากนั้นก็เริ่มอยู่ในบรรยากาศที่เราจะต้องสร้างเวทีของการเปิดใจรับฟัง ร่วมคิดร่วมทำไม่ใช่คิดอยู่คนเดียวทำอยู่คนเดียว หรือเอาแต่สั่งการอย่างเดียว มันต้องเปิดฟลอร์เปิดเวที เปิด town hall ในการทำให้ทุกคนร่วมแสดงความคิดเห็น จนตกผลึกได้ไอเดียที่เราเป็นเจ้าของความคิดร่วมกันว่าเราจะรับผิดชอบเรื่องนี้นะ จากนั้นปลูกฝังพลังทีมที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็บุกไปข้างหน้า เมื่อไปสู่เป้าหมายแล้ว มีการเฉลิมฉลองชัยชนะจากเล็กๆกลางๆ ไปสู่ชัยชนะที่ใหญ่ขึ้น เพื่อให้คนของเรามันคึกคักนะมันคึกคักมันกระปรี้กระเปร่า เมื่อมีพลังทีมที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันก็สามารถเคลื่อนย้ายแม้กระทั่งภูเขาได้นะฝ่าฟันเอาชนะมันอย่างเดียวเลย ก่อนที่จะชมคลิปกันต่อไปนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำหนังสือ2เล่มใหม่ล่าสุดของผม ซึ่งเขียนจากประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจ เพื่อที่จะส่งมอบความเข้าใจอีกระดับในการสร้างความสำเร็จให้กับทุกๆคนนะครับ หนังสือเล่มแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ ชื่อว่าเพราะธุรกิจไม่มีคำว่า one man show เดี๋ยวนี้ธุรกิจนี้สำเร็จคนเดียวไม่ได้แล้ว เราต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กประกอบด้วย 50 mindset ในการสร้างความสำเร็จที่ตกผลึกมากว่า 40 ปี ในการเป็นลูกน้องคนอื่น เป็นหัวหน้า เป็นผู้จัดการ จนเป็นเจ้าของกิจการและเป็น CEO บริษัทมหาชนนะครับจำหน่ายราคาเพียงแค่ 285 บาท ผมมั่นใจว่านี่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ตามมาติดๆด้วยเล่มที่2นะครับชีวิตพลังบวกแน่นอนว่าในการพิชิตเป้าหมายของเราแต่ละคนพลังงานเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะพลังบวกนะชีวิตพลังบวกนี้เติมเต็มพลังบวกเพื่อไปพิชิตอุปสรรคปัญหาในการทำงาน เล่มนี้ประกอบด้วย 90 mindset ที่จะเติมพลังชีวิตให้กับทุกๆคนนะครับราคาเพียงแค่ 225 บาทเท่านั้น แล้วผมมั่นใจว่าการลงทุนเล็กๆน้อยๆจะสามารถต่อเติมชีวิตของพวกเราทุกคนไปสู่ความสำเร็จตามใจปรารถนาได้อย่างแน่นอนนะครับใครก็ตามฟังแล้วสนใจหนังสือทั้ง2เล่มนี้นะครับสามารถกดซื้อตามลิงก์ที่แปะมาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วิธีที่4นะครับสื่อสารคุณค่าแบรนด์และส่งมอบคุณค่าให้กับลูกค้า ในที่นี้หมายถึงว่าบริษัทหรือแบรนด์ไม่ได้เกิดมาเพื่อขายสินค้า แต่ว่าขายคุณค่าที่จะไปแก้ปัญหาให้ลูกค้า ถ้าบริษัทยังคงคิดจะขายสินค้าขายสินค้า ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยคนก็จะคิดมากว่าจะซื้อดีไม่ดี เมื่อไหร่ก็ตามเรายกระดับถึงคุณค่าขึ้นมา บริษัทก็มีหน้าที่ที่จะปรับปรุงคุณค่าที่มันถูกโฉลกมันเข้ากับลูกค้ากลุ่มที่เราเลือก ซึ่งการทำแบบนี้ได้เนี่ยมันก็ถึงเวลาที่บริษัทจะต้องออกแบบคุณค่าใหม่นะ ทั้งดีไซน์ต่างๆ ทั้งส่วนผสมในสินค้า ออกแบบเรื่องไซส์สินค้า ราคาสินค้า วิธีการส่งมอบเนี่ยเราก็ถือโอกาสในการออกแบบใหม่ซะเลย เพื่อให้มีความใหม่ความตื่นเต้นของลูกค้าในตลาด เขาก็พร้อม เพราะว่าลูกค้าในตลาดเนี่ยเขาจะสนใจความใหม่ความตื่นเต้น มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น มันจะเรียกความสนใจเรียกแขกได้ดีขึ้น นอกจากการออกแบบคุณค่าใหม่ๆเนี่ย การสร้างความประทับใจที่สุดยอดจากการบริการที่ถูกต้องได้ดั่งใจนะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่กระบวนการการออกแบบคุณค่าใหม่ทั้งหมดเนี่ยมันก็มาจากการบิวการสร้างความเชื่อภายในของเรานะทั้งสภาวะกายสภาวะใจที่เรามีความหวังมีภาวะที่มันเปี่ยมพลังเรียกว่า state มันได้นะเวลาเราจะ สร้างเรื่องราวอะไรใหม่ๆเนี่ยมันมีตั้งแต่เรื่องกลยุทธ์มีเรื่อง story เรื่องราวและมีเรื่องของ state ภาวะที่มันได้ด้วย ถ้าพูดถึงเป็นกลยุทธ์ 3S ก็คือ strategy ที่ใช้ได้ผลในยุคนี้กับ story เรื่องราวที่มันโดนใจคน แล้วก็ state ของคนที่เกี่ยวข้องสภาวะมันได้เนี่ยถ้าเราจัดการเรื่องนี้เราก็สามารถสร้างคุณค่าที่ดี และส่งมอบไปชนะใจลูกค้าในตลาดได้ วิธีที่ 5 นะครับ ผู้นำสูงสุดออกมาอยู่แถวหน้าและทำตัวเป็นต้นแบบ มันหมายถึงว่าสภาวะเศรษฐกิจแย่ๆ การแข่งขันที่รุนแรงด้วยนะพอเศรษฐกิจแย่ทุกคนจะลุมเค้กที่มันมีจำกัดไง การแข่งขันก็จะรุนแรง ผู้นำขององค์กรก็เหมือนอยู่ในภาวะออกศึกสงคราม เวลาออกศึกสงครามเนี่ยแม่ทัพจะไม่ใช่อยู่แต่ในห้องแอร์และสั่งการละในที่นี้คือต้องออกไปสู้รบภาคสนาม หมายถึงว่าออกมาเผชิญสภาวะการปลุกเร้าพลังทีมนะออกแบบแผนงานทำความเข้าใจ แล้วลุกขึ้นมาทำตัวเป็นแบบอย่าง เรียนรู้รับฟังแล้วก็คิดอ่านประชุมทีมเพื่อที่จะออกแบบในการแก้ปัญหาทำหน้าที่ของตัวเองแบบเป็นตัวอย่างที่ดี ทั้งสภาวะกายสภาวะใจ และการสื่อสารที่มันทรงพลังอย่างต่อเนื่องเนี่ยตรงนี้มันจำเป็น เมื่อผู้นำออกมาเป็นต้นแบบ มันก็จะปลุกพลังคนที่อยู่แถว2แถว3เมื่อแถว2เป็นต้นแบบเหมือนผู้นำแถว1แถว3แถว4ก็จะเห็นต้นแบบแล้วก็ลุยไปด้วยกัน นี่เป็นสภาวะที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปลุกเร้าบรรยากาศ ให้แต่ละคนตื่นตัวมีความคึกคัก เพราะมันไม่ใช่ยามสงบที่จะนั่งกินข้าวต้มได้ มันเป็นช่วงที่เราต้องสู้รบฟันฝ่า ผู้นำต้องแสดงความกล้าหาญตัดสินใจ แล้วก็มุ่งไปข้างหน้า เราก็จะสามารถสร้างขวัญกำลังใจให้กับกองกำลังองค์กรในบริษัทของเราเพื่อไปสู่จุดหมายได้อีกครั้งหนึ่ง ทั้งหมดนี้คือ 5 วิธี 5 ขั้นตอน ในการพาองค์กรไปต่อ แม้ในช่วงภาวะเศรษฐกิจแย่ๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังดูแลรับผิดชอบองค์กรอยู่นะครับ ผมมั่นใจว่า 5 ขั้นตอนนี้จะช่วยคุณได้อย่างแน่นอน